สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ ตอนนี้ก็ในช่วง พักนะคะ พัก ทานอาหารว่างกันนะคะ มีขนมปังนะคะ แล้วก็กาแฟของลีอานะคะ แล้วก็โอวัลตินนะคะ ขนมนะคะ ทุกคนก็พักกันตามอัธยาศัยแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะที่นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะร่มเย็นมากเลยนะคะ ทุกคนก็ นั่งทานกันนะคะ ทานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องเก็บนะคะ ต้องมาเก็บแถวนี้นะคะ เก็บกันอยู่นี่นะคะ จะมีตะกร้าใส่ให้นะคะ ทานกันนะคะ ทานกันเสร็จแล้วก็ น่าจะไปที่ไหนต่อนะคะ ต้องคอยดูก่อนนะคะ มีกาแฟนะคะ กาแฟขนมโอวัลตินนะคะ มีชาวบ้านนะคะ แล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะคะ มีอยู่5หมู่บ้านนะคะ ที่มาวันนี้นะคะ มีบ้านป่าไม้แล้วก็ขัวสูงนะคะกกอกกกตูมนะคะ มารวมกันนะคะ ก็ตอนนี้ยังนั่งพักกันนะคะ พักกันนะคะ
จ้า
อืมหลวงปู่นี่คือหลวงปู่
หลวง
หลวงปู่แบนแต่เพิ่น มรณภาพไปแล้ว
อ๋อ
ประมาณ2 ปี 3 ปีได้
ที่วัด ภูผาพึ่งก็มีเนาะ ภูผาพึ่งแล้วก็ วัดเหลือง วัด หลวงปู่จะปลูกทุกที่
มาตั้งแต่ปลูกแล้วก็
ครับ
ดายหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย
จนต้นไม้โตแล้วก็เลิกมา
ต้นไม้ ต้นไม้โตแล้วพระท่านก็ไม่ได้ให้มา
อืม แต่ท่านเป็นคนที่พระนักพัฒนา
ค่ะ
เรื่องป่าเนาะ
ค่ะ
ตามแนวพระราชดำริ
อ๋อ
คนบุญนี้
คนบุญนี้จะประจำ
ยิ่งมาประจำเลย
มา
ครับ
ตลอดเลย
หลวงปู่จะให้มาตลอดทุกวันนี้ก็ยังมาเนาะถ้ามี
คนบุญ สิทธิพิเศษคนบุญนี้ที่จะรับหมดทั้งบ้าน มาทำงานที่
อ๋อ
โอวัดดอยที่หนึ่งคือวัดดอยแล้วก็ภูผาพึ่งแล้วก็สวนป่าริมธารเป็นสามที่
นี่เลย
ครับ
ที่หลวงปู่ปลูกไม้
เป็นต้นไม้อะไรครับนี่
มีไม้ประดู่ไม้อะไรปลูก จะไม่สับสักต้นจะไม่ตัดเลยจะเอาไว้ทุกอย่างที่เป็นไม้
ครับ
ไม้ใหญ่นั้นแล้วก็จะสับหญ้าดายหญ้าให้ ใส่ปุ๋ยให้
อืม
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นยางนา
ยางนาเนาะ ต้นยาง
เพราะว่าต้นยางนา
ยางพารา
ยางพาราเนี่ยคือเจ้าของเดิมเขาปลูก
เขาปลูกไว้ ยางโตบ่
อัน
ต่อ
สมัยก่อนนี่แบบว่าเพิ่น ให้มา ดาหญ้าอะไรแบบเนี้ย ได้มาประจำไหมคะ
มาประจำ
ก็ปลูกแล้วก็สับหญ้า
ก็สับหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย
สับหญ้าแล้วก็มาใส่ปุ๋ย
มากันแบบเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านเลย
เป็นหมู่บ้านเลย
ค่ะแต่ละหมู่บ้าน
อันนี้ก็เป็นประวัติ
คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ นี่ก็คือ
รอบๆบริเวณ
กลุ่มไหน
ที่ไปที่มานะคะของหมู่บ้านนี้นะคะ ที่ไปที่มานะคะของสถานที่แห่งนี้นะคะ ฟังจากปากชาวบ้านที่เคยได้มากันนะคะ คลิปนี้นะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆนะคะ
มาได้แล้วสี่
ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ